วันนี้แอดจะพามาดูชาวอาเซียนพลัดถิ่น หรือการย้ายถิ่นฐานจากประเทศแม่ของตัวเองไปอยู่ประเทศไหนมากที่สุด เรียกได้ว่างานนี้ประเทศไทยเป็นบ้านหลังใหม่ให้กับเพื่อนบ้านเยอะสุดๆ จะเยอะแค่ไหนมาดูกัน ไทยพลัดถิ่น อันดับที่สิบประเทศที่มีคนไทยอาศัยอยู่มากที่สุด สวีเดน สี่หมื่นสี่พัน คน อันดับที่เก้า สหราชอาณาจักร สี่หมื่นห้าพัน คน อันดับที่แปด สิงคโปร์ สี่หมื่นเจ็ดพัน คน อันดับที่เจ็ด มาเลเซีย ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง เจ็ดหมื่น คน อันดับที่หก ญี่ปุ่น หกหมื่นสามพัน คน อันดับที่ห้า ไต้หวัน หกหมื่นสี่พัน คน อันดับที่สี่ ออสเตรเลีย แปดหมื่นหนึ่งพัน คน อันดับที่สาม เยอรมนี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน อันดับที่สอง เกาหลีใต้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คน และอันดับที่หนึ่งประเทศที่มีคนไทยไปอยู่อาศัยมากที่สุด สหรัฐอเมริกา สามแสนสองหมื่นแปดพัน คน กัมพูชาพลัดถิ่น อันดับที่สิบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เจ็ดพันหกร้อย คน อันดับที่เก้า นิวซีแลนด์ แปดพันหกร้อย คน อันดับที่แปด ประเทศญี่ปุ่น สองหมื่นห้าพัน คน อันดับที่เจ็ด ประเทศแคนาดา สามหมื่นแปดพัน คน อันดับที่ห้า ประเทศออสเตรเลีย สี่หมื่นห้าพัน คน อันดับที่สี่ ฝรั่งเศส แปดหมื่น คน อันดับที่สาม สหรัฐอเมริกา สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน อันดับที่สอง ประเทศไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน คน และอันดับที่หนึ่งที่มีชาวกัมพูชาพลัดถิ่นมากที่สุด เวียดนาม หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น คน ลาวพลัดถิ่น อันดับที่สิบ นิวซีแลนด์ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อันดับที่เก้า อาร์เจนตินา หนึ่งพันแปดร้อย คน อันดับที่แปด ประเทศออสเตรเลีย หนึ่งหมื่นสองพัน คน อันดับที่เจ็ด เวียดนาม หนึ่งหมื่นสี่พัน คน อันดับที่หก เมียนมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน อันดับที่ห้า กัมพูชา สองหมื่นหนึ่งพัน คน อันดับที่สี่ แคนาดา สองหมื่นสี่พัน คน อันดับที่สาม ฝรั่งเศส หนึ่งแสนสี่หมื่น คน อันดับที่สอง สหรัฐอเมริกา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน และอันดับที่หนึ่ง ไทย สองแสนแปดหมื่นแปดพัน คน พม่าพลัดถิ่น อันดับที่สิบ เกาหลีใต้ สองหมื่น คน อันดับที่เก้า อินเดีย สองหมื่น คน อันดับที่แปด ไต้หวัน สี่หมื่น คน อันดับที่เจ็ด ออสเตรเลีย หกหมื่น คน อันดับที่หก บังกลาเทศ แปดหมื่นสามพัน คน อันดับที่ห้า ญี่ปุ่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
คน อันดับที่สี่ สหรัฐอเมริกา สองแสนห้าหมื่น คน อันดับที่สาม มาเลเซีย สามแสนสามพัน คน อันดับที่สอง จีน สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คน และอันดับที่หนึ่ง ไทย สองถึงสามล้านคน มาเลเซียพลัดถิ่น อันดับที่สิบ ญี่ปุ่น หนึ่งหมื่น คน อันดับที่เก้า อินเดีย หนึ่งหมื่นสองพัน คน อันดับที่แปด นิวซีแลนด์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน อันดับที่เจ็ด จีน สองหมื่นหกพัน คน อันดับที่หก แคนาดา สองหมื่นเจ็ดพัน คน อันดับที่ห้า บรูไน ห้าหมื่นสองพัน คน อันดับที่สี่ สหรัฐอเมริกา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน อันดับที่สาม สหราชอาณาจักร แปดหมื่นสี่พัน คน อันดับที่สอง ออสเตรเลีย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คน และอันดับที่หนึ่ง สิงคโปร์ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน คน สิงคโปร์พลัดถิ่น อันดับที่สิบ อินเดีย สี่พัน คน อันดับที่เก้า นิวซีแลนด์ ห้าพัน คน อันดับที่แปด บังกลาเทศ เก้าพัน คน อันดับที่เจ็ด แคนาดา หนึ่งหมื่นสองพัน คน อันดับที่หก จีน หนึ่งหมื่นสองพัน คน อันดับที่ห้า อินโดนีเซีย สองหมื่นสามพัน คน อันดับที่สี่ สหรัฐอเมริกา สามหมื่นเก้าพัน คน อันดับที่สาม สหราชอาณาจักร ห้าหมื่นแปดพัน คน อันดับที่สอง ออสเตรเลีย หกหมื่นสี่พัน คน และอันดับที่หนึ่ง มาเลเซีย เก้าหมื่นหนึ่งพัน คน ฟิลิปปินส์พลัดถิ่น อันดับที่สิบ สิงคโปร์ สองแสน คน อันดับที่เก้า ฟิลิปปินส์ในกาตาร์ สองแสนสี่หมื่น คน อันดับที่แปด ฟิลิปปินส์ในมาเลเซีย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน อันดับที่เจ็ด ฟิลิปปินส์ในคูเวต สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน อันดับที่หก ฟิลิปปินส์ในออสเตรเลีย สี่แสน คน อันดับที่ห้า ฟิลิปปินส์ในญี่ปุ่น สามแสนสามหมื่นสองพัน คน อันดับที่สี่ ฟิลิปปินส์ในซาอุดิอาระเบีย เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน คน อันดับที่สาม ฟิลิปปินส์ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คน อันดับที่สอง ฟิลิปปินส์ในแคนาดา เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน และอันดับที่หนึ่ง ฟิลิปปินส์ในสหรัฐอเมริกา สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น คน และสุดท้ายชาวเวียดนามโพ้นทะเลแสนถึงหนึ่งล้านคน และอันดับที่หนึ่งประเทศที่มีชาวเวียดนามพลัดถิ่นมากที่สุด สหรัฐอเมริกาตราแม่เรียกได้ว่าคลิปนี้ได้รับข้อมูลไปแบบจุกๆกันเลยทีเดียว และตัวเลขข้อมูลเหล่านี้เป็นแค่การประมาณการเท่านั้นไม่ใช่ตัวเลขแบบเป๊ะๆ แต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ ชื่นชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะ ก่อนจะจากกันไปขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ